ชัดเจนแล้วเดือนสิงหาคมนี้บัตรคนจนรายเก่าลงทะเบียนรีบเช็คสิทธิด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะวันนี้นะคะทางช่องอัปเดตข่าวสารล่าสุดให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรายเก่าทุกท่านนะคะ อย่าพลาดนะคะ มีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในเดือนสิงหาคม 2565 นี้รายเก่าต้องทำอะไรกันบ้างนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ วันนี้อัปเดตข่าวสารกันในวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 ค่ะ รายละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังฝากทุกท่านคุณพ่อคุณแม่อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันละสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่าทุกท่านนะคะใกล้เข้ามาแล้วนะคะ จะเริ่มแล้วนะคะ เริ่มลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่ในเดือนสิงหาคม 2565 นี้นะคะ และสำหรับสิทธิประโยชน์ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน จะเริ่มใช้ใหม่นะคะ ในวันที่ 1 ตุลาคม 2565 นั่นก็แสดงว่าบัตรคนจนรายเก่านะคะ ถ้าใครนะคะไม่ผ่านเกณฑ์รอบใหม่นะคะ ก็จะหมดเขตนะคะ สิ้นสุดลงนะคะ ในเดือนวันที่ 30 กันยายน 2565 ค่ะ รายเก่ารายใหม่ผู้มีรายได้น้อย ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี 2565 หลักเกณฑ์อัปเดตใหม่ รีบฟังด่วน เช็คสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนปี 2565 เตรียมเปิดลงทะเบียนเดือนสิงหาคมนี้ โดยยืนยันทางกระทรวงการคลัง เปิดให้ผู้มีรายได้น้อยลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่ ซึ่งสามารถเช็คสถานที่และหลักเกณฑ์ดังนี้ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ ทางกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบนี้คาดว่าคนจนจะเพิ่มขึ้นจากปัจจุบันที่มีอยู่ประมาณ 13 ล้านคนเนื่องจากสถานการณ์เศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อรายได้ของผู้มีรายได้น้อยทั่วประเทศและข้อมูลผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปัจจุบันเป็นข้อมูลในปี 2559 ถึง 2561 และที่ผ่านมายังมีกลุ่มตกหล่นนั่นก็คือกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษผู้พิการผู้สูงอายุนะคะที่ไม่สามารถเข้าถึงโครงการกลุ่มนี้นะคะอย่าพลาดนะคะต้องเตรียมตัวลงทะเบียนฝากลูกหลานดูแลเรื่องนี้ให้ท่านด้วยนะคะขณะที่การเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนผ่านธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เกษตรหรือธกส.ซึ่งระบบทั้งหมดจะมีความพร้อมและจะสามารถเปิดให้ลงทะเบียนได้ตามแผนคืนในช่วงเดือนสิงหาคม 2565 แน่นอนลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ8สถานที่นะคะก็คือ 1 ธกส.นั่นเองนะคะ 2 ออมสินค่ะ 3 ธนาคารกรุงไทยนะคะ 4 ทางที่กรมบัญชีกลางค่ะ 5 กระทรวงมหาดไทยที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอค่ะและ 6 สำนักงานเขตกรุงเทพมหานครนะคะ 7 สำนักงานเมืองพัทยาหรือณสถานที่หน่วยงานรับลงทะเบียนกำหนดค่ะ และ 8 นะคะสถานที่สุดท้ายนะคะลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ในโครงการกำหนดค่ะ ซึ่งคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนนะคะอัปเดตนะคะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะมีสัญชาติไทยนะคะมีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปไม่เป็นบุคคลดังต่อไปนี้นะคะเพียงพระภิกษุนะคะสามเณรนักพจน์นะคะหรือนักบวชนะคะผู้ต้องขังผู้ถูกกักกันผู้ต้องกักขังผู้บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการพนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการข้าราชการการเมืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาค่ะ มีรายได้ของผู้ลงทะเบียนไม่เกินนะคะ 100,000 บาทต่อคนต่อปีนะคะในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งหากมีครอบครัวรายได้เฉลี่ยของครอบครัวของผู้ลงทะเบียนไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีต่อคนค่ะในช่วงระยะเวลาในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งการคำนวณรายได้เฉลี่ยของครอบครัวของผู้ลงทะเบียนคำนวณได้จากการรวบรวมรายได้ของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนหารด้วยจำนวนบุคคลทั้งหมดในครอบครัวค่ะ และมีทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากสลากพันธบัตรและตราสารหนี้ภาครัฐนะคะของผู้ลงทะเบียนต้องมีมูลค่าไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนณเวลาใดเวลาหนึ่งหากมีครอบครัวทรัพย์สินทางการเงินเฉลี่ยของครอบครัวผู้ลงทะเบียนมีมูลค่าไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนณเวลาใดเวลาหนึ่งการคำนวณทรัพย์สินทางการเงินเฉลี่ยของครอบครัวของผู้ลงทะเบียนคำนวณได้จากการรวบรวมมูลค่าทรัพย์สินทางการเงินของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนหารด้วยจำนวนบุคคลทั้งหมดในครอบครัวค่ะ ผู้ลงทะเบียนจะต้องไม่มีวงเงินกู้หรือมีวงเงินกู้ณเวลาใดเวลาหนึ่งแต่ไม่เกินหลักเกณฑ์ดังนี้นะคะ 1 วงเงินกู้สำหรับที่อยู่อาศัยรวมไม่เกิน 1.5 ล้านบาท 2 วงเงินกู้สำหรับยานพาหนะรวมไม่เกิน 1 ล้านบาทค่ะ7นะคะก็ผู้ลงทะเบียนจะต้องไม่มีบัตรเครดิตนะคะณเวลาใดเวลาหนึ่งค่ะและข้อที่8ข้อต่อมานะคะ อสังหาริมทรัพย์นะคะอสังหาริมทรัพย์ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ณเวลาใดเวลาหนึ่งจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ค่ะ กรณีผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัวที่อยู่อาศัยที่เป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างบ้านพร้อมที่ดินนะคะกรณีอยู่อาศัยอย่างเดียวบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวต้องมีพื้นที่ไม่เกิน25ตารางวาห้องชุดมีพื้นที่ไม่เกิน35ตารางเมตรนะคะและกรณีที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน10ไร่หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรจะต้องมีพื้นที่ไม่เกิน1ไร่ค่ะที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยนะคะในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน1ไร่นะคะในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน10ไร่ค่ะ และต่อมาเลยนะคะก็คือกรณีผู้ลงทะเบียนมีครอบครัวนะคะที่อยู่อาศัยที่เป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างบ้านพร้อมที่ดินกรณีอยู่อาศัยอย่างเดียวนะคะกรณีผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสเป็นเจ้าของที่ดินที่มีลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวแยกจากกันนะคะไม่ว่าจะมีบุคคลอื่นเป็นเจ้าของรวมด้วยหรือไม่ก็ตามส่วนที่เป็นกรรมสิทธิ์ในที่ดินของผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสแต่ละคนต้องมีพื้นที่ไม่เกิน25ตารางวาค่ะกรณีผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสเป็นเจ้าของที่ดินที่มีลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวตึกแถวร่วมกันไม่ว่าจะมีบุคคลอื่นเป็นเจ้าของรวมด้วยหรือไม่ก็ตามส่วนที่เป็นกรรมสิทธิ์ในที่ดินของผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสต้องไม่เกินพื้นที่ไม่เกิน25ตารางวาค่ะกรณีผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสเป็นเจ้าของห้องชุดแยกจากกันไม่ว่าจะมีบุคคลอื่นเป็นเจ้าของรวมด้วยหรือไม่ก็ตามนะคะส่วนที่เป็นกรรมสิทธิ์ห้องชุดของผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสแต่ละคนต้องมีพื้นที่ไม่เกิน35ตารางเมตรค่ะ กรณีผู้ลงทะเบียนคู่สมรสเป็นเจ้าของห้องชุดร่วมกันไม่ว่าจะมีบุคคลอื่นเป็นเจ้าของร่วมด้วยหรือไม่ ก็ตามนะคะส่วนที่เป็นกรรมสิทธิ์ในห้องชุดของผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสรวมกันต้องมีพื้นที่ไม่เกิน35ตารางเมตรค่ะ และกรณีที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน20ไร่หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่การเกษตรจะต้องมีพื้นที่ไม่เกิน2ไร่ค่ะที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยในกรณีใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน2ไร่ค่ะในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน20ไร่ค่ะสิทธิประโยชน์แห่งรัฐนะคะมีอะไรบ้างนะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเป็นมาตรการช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยนะคะช่วยลดภาระค่าครองชีพเช่นมีวงเงินซื้อสินค้านะคะลดค่าครองชีพนะคะมีส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะคะส่วนลดค่าน้ำค่าไฟค่ะและก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเงินเพิ่มเบี้ยความพิการนั่นเองค่ะ และนี่นะคะเป็นหลักเกณฑ์เงื่อนไขล่าสุดนะคะสำหรับผู้ที่รอลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นะคะใครที่เข้าหลักเกณฑ์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเตรียมตัวรอลงทะเบียนกันได้เลยค่ะ